ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูน้ำนะครับ ที่มันซึมออกเอง จะมาดูข้อดีของการมีป่าเนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ นี่น้ำยังไหลอยู่เลยเนาะ ในป่านะครับ มันจะมีน้ำซึมออกจากรอบๆต้นไม้นะครับ ทางตามรากไม้อะไรเงี้ย มันจะค่อยๆซึมมา นี่ครับ มันจะซึมมาตลอดเลย นี่เดี๋ยวไปดู นี่ครับ ข้างบนไม่มีอะไรนะครับ มีแต่รากไม้ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆ นี่นะครับ เป็นรากไม้แบบนี้เลย มันจะมีหลายจุดนะครับ มันก็แล้วแต่ตรงไหนที่มันจะออกนะครับ มันก็จะซึมๆออกเล็กๆ เล็กๆก็มีนะครับ นี่ แบบนี้ก็จะไหลมารวมกันเป็นสายน้ำ แล้วก็ไปรวมที่ห้วยนะครับ แล้วก็ไหลลงไป นี่เลย นี่นะครับ นี่คือข้อดีของการมีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ หน้าฝนก็จะมีน้ำแบบนี้นะครับ นี่เป็นจุดที่น้ำไหลออกนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ มันก็จะซึมมา นี่นะครับ ออกมาตลอดเวลาเลย นี่คือข้อดีครับของการมีป่า มีต้นไม้ที่เยอะนะครับ อุดมสมบูรณ์